สี่ อุปาลิวรรค หมวดว่าด้วยพระอุบาลี หนึ่ง อุปาลิสูตร ว่าด้วยพระอุบาลีทูลถามประโยชน์แห่งการบัญญัติสิกขาบท ครั้งนั้นท่านพระอุบาลีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระตถาคตทรงบัญญัติสิกขาบท ทรงแสดงปาติโมกข์แก่เหล่าสาวกโดยอาศัยอำนาจประโยชน์เท่าไรหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อุบาลี ตถาคตบัญญัติสิกขาบท แสดงปาติโมกข์แก่เหล่าสาวกโดยอาศัยอำนาจประโยชน์สิบประการ อำนาจประโยชน์สิบประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง เพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์ สอง เพื่อความผาสุกแห่งสงฆ์ สาม เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยาก สี่ เพื่อความอยู่ผาสุกแห่งเหล่าภิกษุผู้มีศีลดีงาม ห้า เพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในปัจจุบัน หก เพื่อกำจัดอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในอนาคต เจ็ด เพื่อความเลื่อมใสของคนที่ยังไม่เลื่อมใส แปด เพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นไปของคนที่เลื่อมใสแล้ว เก้า เพื่อความตั้งมั่นแห่งสัทธรรม สิบ เพื่อเอื้อเฟื้อวินัย อุบาลี ตถาคตบัญญัติสิกขาบท แสดงปาติโมกข์แก่เหล่าสาวกโดยอาศัยอำนาจประโยชน์สิบประการนี้แล อุปาลิสูตรที่หนึ่งจบ สอง ปาติโมกขัฏฐปนาสูตร ว่าด้วยเหตุงดสวดปาติโมกข์ ท่านพระอุบาลีทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหตุงดสวดปาติโมกข์มีเท่าไรหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อุบาลี เหตุงดสวดปาติโมกข์สิบประการ เหตุงดสวดปาติโมกข์สิบประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ภิกษุผู้ต้องอาบัติปาราชิกนั่งอยู่ในบริษัทนั้น สอง กถาว่าด้วยปาราชิกยังทำค้างอยู่ สาม อนุปสัมบันนั่งอยู่ในบริษัทนั้น สี่ กถาว่าด้วยอนุปสัมบันยังทำค้างอยู่ ห้า ผู้บอกลาสิกขานั่งอยู่ในบริษัทนั้น หก กถาว่าด้วยผู้บอกลาสิกขายังทำค้างอยู่ เจ็ด บันเดาะนั่งอยู่ในบริษัทนั้น แปด กถาว่าด้วยบันเดาะยังทำค้างอยู่ เก้า ผู้ประทุษร้ายภิกษุณีนั่งอยู่ในบริษัทนั้น สิบ กถาว่าด้วยผู้ประทุษร้ายภิกษุณียังทำค้างอยู่ อุบาลี เหตุงดสวดปาติโมกข์สิบประการนี้แล ปาติโมกขัฏฐปนาสูตรที่สองจบ สาม อุพาหิกาสูตร ว่าด้วยคุณสมบัติของภิกษุผู้รื้อฟื้นอธิกรณ์ ท่านพระอุบาลีทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเท่าไรหนอ สงฆ์พึงสมมุติให้เป็นผู้รื้อฟื้นอธิกรณ์ได้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อุบาลี ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสิบประการ สงฆ์พึงสมมุติให้เป็นผู้รื้อฟื้นอธิกรณ์ได้ ธรรมสิบประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกข์ เพียรพร้อมด้วยอาจาระและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย สอง เป็นพหูสูตร ทรงสุตะ สังสมสุตะ เป็นผู้ได้ฟังมากซึ่งธรรมที่มีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง และมีความงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน ทรงจำไว้ได้ คล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดดีด้วยทิฏฐิ สาม ทรงจำปาติโมกข์ทั้งสองได้ดี จำแนกได้ดี ให้เป็นไปได้ดีโดยพิสดาร วินิจฉัยได้ดีโดยสูตร โดยอนุพยัญชนะ สี่ เป็นผู้ตั้งมั่น ไม่งอนแง่นในวินัย ห้า เป็นผู้สามารถปรับคู่ความทั้งสองฝ่ายให้ยินยอมกันได้ ให้สำนึกตัว ให้เพ่งพินิจดู ให้เห็นผล ให้เลื่อมใส หก เป็นผู้ฉลาดในการระงับอธิกรณ์ที่เกิดขึ้น เจ็ด รู้อธิกรณ์ แปด รู้เหตุเกิดอธิกรณ์ เก้า รู้ความดับอธิกรณ์ สิบ รู้วิธีปฏิบัติเพื่อระงับอธิกรณ์ อุบาลี ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แล สงฆ์พึงสมมุติให้เป็นผู้รื้อฟื้นอธิกรณ์ได้ อุพาหิกาสูตรที่สามจบ สี่ อุปสัมปทาสูตร ว่าด้วยคุณสมบัติของภิกษุผู้ให้อุปสมบท พระอุบาลีทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเท่าไรหนอ พึงให้กุลบุตรอุปสมบทได้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อุบาลี ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสิบประการ พึงให้กุลบุตรอุปสมบทได้ ธรรมสิบประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสังวรในปาติโมกข์ เพียรพร้อมด้วยอาจาระและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษแม้เล็กน้อย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย สอง เป็นพหูสูตร ทรงสุตตะ สังสมสุตตะ เป็นผู้ได้ฟังมากซึ่งธรรมที่มีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง และมีความงามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วนแล้ว ทรงจำไว้ได้ คล่องปาก ขึ้นใจ แทงตลอดดีด้วยทิฏฐิ สาม ทรงจำปาติโมกข์ได้ดี จำแนกได้ดี ให้เป็นไปได้ดีโดยพิสดาร วินิจฉัยได้ดีโดยสูตร โดยอนุพยัญชนะ สี่ เป็นผู้สามารถพยาบาลได้เอง หรือให้ผู้อื่นช่วยพยาบาลสัทธิวิหาริกผู้เจ็บไข้ ห้า เป็นผู้สามารถระงับได้เอง หรือใช้ผู้อื่นช่วยระงับความไม่ยินดี หก เป็นผู้สามารถบรรเทาความรำคาญที่เกิดขึ้นได้เองโดยธรรม เจ็ด เป็นผู้สามารถปลดเปลื้องความเห็นผิดที่เกิดขึ้นได้โดยธรรม แปด เป็นผู้สามารถให้สมาทานอธิศีล เก้า เป็นผู้สามารถให้สมาทานอธิจิต สิบ เป็นผู้สามารถให้สมาทานอธิปัญญา อุบาลี ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แล พึงให้กุลบุตรอุปสมบทได้ อุปสัมปทาสูตรที่สี่จบ ห้า นิสยสูตร ว่าด้วยคุณสมบัติของภิกษุผู้ให้นิสัย พระอุบาลีทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเท่าไรหนอ พึงให้นิสัยได้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อุบาลี ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสิบประการพึงให้นิสัยได้ ธรรมสิบประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีศีล ละถึง สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย สอง เป็นพหูสูตร ละถึง แทงตลอดดีด้วยทิฏฐิ สาม ทรงจำปาติโมกข์ได้ดี จำแนกได้ดี ให้เป็นไปได้ดีโดยพิสดาร วินิจฉัยได้ดีโดยสูตร โดยอนุพยัญชนะ สี่ เป็นผู้สามารถพยาบาลเอง หรือใช้ให้ผู้อื่นช่วยพยาบาลอันเตวาสิกผู้เจ็บไข้ ห้า เป็นผู้สามารถระงับได้เอง หรือใช้ให้ผู้อื่นช่วยระงับความไม่ยินดี หก เป็นผู้สามารถบรรเทาความรำคาญที่เกิดขึ้นได้เองโดยธรรม เจ็ด เป็นผู้สามารถปลดเปลื้องความเห็นผิดที่เกิดขึ้นได้โดยธรรม แปด เป็นผู้สามารถให้สมาทานอธิศีล เก้า ละถึง อธิจิต สิบ ละถึง อธิปัญญา อุบาลี ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แล พึงให้นิสัยได้ นิสยสูตรที่ห้าจบ หก สามเณรสูตร ว่าด้วยคุณสมบัติของภิกษุผู้ให้สามเณรอุปถาก พระอุบาลีทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมเท่าไรหนอพึงให้สามเณรอุปถากได้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อุบาลี ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสิบประการพึงให้สามเณรอุปถากได้ ธรรมสิบประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีศีล ละถึง สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย สอง เป็นพหูสูตร ละถึง แทงตลอดดีด้วยทิฏฐิ สาม ทรงจำปาติโมกข์ได้ดี จำแนกได้ดี ให้เป็นไปได้ดีโดยพิสดาร วินิจฉัยได้ดีโดยสูตร โดยอนุพยัญชนะ สี่ เป็นผู้สามารถพยาบาลได้เอง หรือใช้ให้ผู้อื่นพยาบาลสัทธิวิหาริกผู้เจ็บไข้ ห้า เป็นผู้สามารถระงับได้เอง หรือใช้ให้ผู้อื่นช่วยระงับความไม่ยินดี หก เป็นผู้สามารถบรรเทาความรำคาญที่เกิดขึ้นได้เองโดยธรรม เจ็ด เป็นผู้สามารถปลดเปลื้องความเห็นผิดที่เกิดขึ้นได้โดยธรรม แปด เป็นผู้สามารถให้สมาทานอธิศีล เก้า เป็นผู้สามารถให้สมาทานอธิจิต สิบ เป็นผู้สามารถให้สมาทานอธิปัญญา อุบาลี ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แล พึงให้สามเณรอุปถากได้ สามเณรสูตรที่หกจบ เจ็ด สังฆเภทสูตร ว่าด้วยเหตุให้สงฆ์แตกกัน พระอุบาลีทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสว่าสังฆเภท สังฆเภท สงฆ์จะเป็นผู้แตกกันด้วยเหตุเท่าไรหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อุบาลี ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง แสดงอธรรมว่าเป็นธรรม สอง แสดงธรรมว่าเป็นอธรรม สาม แสดงสิ่งที่มิใช่วินัยว่าเป็นวินัย สี่ แสดงวินัยว่ามิใช่วินัย ห้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ไม่ได้กล่าวไว้ว่าตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ได้กล่าวไว้ หก แสดงสิ่งที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ได้กล่าวไว้ว่าตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ไม่ได้กล่าวไว้ เจ็ด แสดงกรรมที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาว่าตถาคตได้ประพฤติมา แปด แสดงกรรมที่ตถาคตได้ประพฤติมาว่าตถาคตไม่ได้ประพฤติมา เก้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ว่า ตถาคตได้บัญญัติไว้ สิบ แสดงสิ่งที่ตถาคตได้บัญญัติไว้ว่า ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ ภิกษุเหล่านั้นแตกกันแยกกันทำสังฆกรรมแยกกันสวดปาติโมกข์แยกกันด้วยเหตุสิบประการนี้ อุบาลีสงฆ์จะเป็นผู้แตกกันด้วยเหตุเท่านี้แหล สังฆเภทสูตรที่เจ็ดจบ แปด สังฆสามัคคีสูตร ว่าด้วยเหตุให้สงฆ์สามัคคีกัน พระอุบาลีทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสว่าสังฆสามัคคีสังฆสามัคคี สงฆ์จะเป็นผู้สามัคคีกันด้วยเหตุเท่าไรหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อุบาลี ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง แสดงอธรรมว่าเป็นอธรรม สอง แสดงธรรมว่าเป็นธรรม สาม แสดงสิ่งที่มิใช่วินัยว่ามิใช่วินัย สี่ แสดงวินัยว่าเป็นวินัย ห้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ไม่ได้กล่าวไว้ว่าตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ไม่ได้กล่าวไว้ หก แสดงสิ่งที่ตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ได้กล่าวไว้ว่าตถาคตได้ภาสิทธิ์ไว้ได้กล่าวไว้ เจ็ด แสดงกรรมที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาว่าตถาคตไม่ได้ประพฤติมา แปด แสดงกรรมที่ตถาคตได้ประพฤติมาว่าตถาคตได้ประพฤติมา เก้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ว่าตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ สิบ แสดงสิ่งที่ตถาคตได้บัญญัติไว้ว่าตถาคตได้บัญญัติไว้ ภิกษุเหล่านั้นไม่แตกกันไม่แยกกันไม่ทำสังฆกรรมแยกกันไม่สวดปาติโมกข์แยกกันด้วยเหตุสิบประการนี้ อุบาลีสงฆ์จะเป็นผู้สามัคคีกันด้วยเหตุเท่านี้แล สังฆสามัคคีสูตรที่แปดจบ เก้า ปฐมอานันทสูตร ว่าด้วยพระอานนท์ทูลถามปัญหาสูตรที่หนึ่ง ครั้งนั้นแลท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสว่าสังฆเภทสังฆเภท สงฆ์จะเป็นผู้แตกกันด้วยเหตุเท่าไรหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อานนท์ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง แสดงอธรรมว่าเป็นธรรม สอง แสดงธรรมว่าเป็นอธรรม สาม แสดงสิ่งที่มิใช่วินัยว่าเป็นวินัย สี่ แสดงวินัยว่ามิใช่วินัย ห้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทไว้ไม่ได้กล่าวไว้ว่าตถาคตได้ภาสิทไว้ได้กล่าวไว้ หก แสดงสิ่งที่ตถาคตได้ภาสิทไว้ได้กล่าวไว้ว่าตถาคตไม่ได้ภาสิทไว้ไม่ได้กล่าวไว้ เจ็ด แสดงกรรมที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาว่าตถาคตได้ประพฤติมา แปด แสดงกรรมที่ตถาคตได้ประพฤติมาว่าตถาคตไม่ได้ประพฤติมา เก้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ว่าตถาคตได้บัญญัติไว้ สิบ แสดงสิ่งที่ตถาคตได้บัญญัติไว้ว่าตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ ภิกษุเหล่านั้นแตกกันแยกกันทำสังฆกรรมแยกกันสวดปาติโมกข์แยกกันด้วยเหตุสิบประการนี้ อานนท์สงฆ์จะเป็นผู้แตกกันด้วยเหตุเท่านี้แล ท่านพระอานนท์ทูลถามว่า บุคคลผู้ทำลายสงฆ์ซึ่งสามัคคีกันจะประสบผลอะไรพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อานนท์บุคคลผู้ทำลายสงฆ์ซึ่งสามัคคีกันนั้นจะประสบผลอันเผ็ดร้อนอยู่ตลอดกัป ท่านพระอานนท์ทูลถามว่า ผลอันเผ็ดร้อนอยู่ตลอดกัปคืออะไรพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อานนท์บุคคลผู้ทำลายสงฆ์ซึ่งสามัคคีกันนั้น จะเสวยผลกรรมอยู่ในนรกตลอดกัปหนึ่ง บุคคลผู้ทำลายสงฆ์ให้แตกกันยินดีในการแตกกันอยู่ในอธรรมเป็นผู้เข้าถึงอบายอยู่ในนรกตลอดกัป พลาดจากนิพพานอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ เสวยผลกรรมอยู่ในนรกตลอดกัป เพราะทำลายสงฆ์ที่สามัคคีกันให้แตกแยกกัน ปฐมอนันทสูตรที่เก้าจบ สิบ ทุติยอนันทสูตร ว่าด้วยพระอานนท์ทูลถามปัญหาสูตรที่สอง ท่านพระอานนท์ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสว่าสังฆสามัคคีสังฆสามัคคี สงฆ์จะเป็นผู้สามัคคีกันด้วยเหตุเท่าไรหนอ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อานนท์ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง แสดงอธรรมว่าเป็นอธรรม สอง แสดงธรรมว่าเป็นธรรม สาม แสดงสิ่งที่มิใช่วินัยว่ามิใช่วินัย สี่ แสดงวินัยว่าเป็นวินัย ห้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทไว้ไม่ได้กล่าวไว้ว่า ตถาคตไม่ได้ภาสิทไว้ไม่ได้กล่าวไว้ หก แสดงสิ่งที่ตถาคตได้ภาสิทไว้ได้กล่าวไว้ว่า ตถาคตได้ภาสิทไว้ได้กล่าวไว้ เจ็ด แสดงกรรมที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาว่าตถาคตไม่ได้ประพฤติมา แปด แสดงกรรมที่ตถาคตได้ประพฤติมาว่าตถาคตได้ประพฤติมา เก้า แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ว่าตถาคตไม่ได้บัญญัติไว้ สิบ แสดงสิ่งที่ตถาคตได้บัญญัติไว้ว่าตถาคตได้บัญญัติไว้ ภิกษุเหล่านั้นไม่แตกกันไม่แยกกันไม่ทำสังฆกรรมแยกกันไม่สวดปาติโมกข์แยกกันด้วยเหตุสิบประการนี้ อานนท์สงฆ์จะเป็นผู้สามัคคีกันด้วยเหตุเท่านี้แล ท่านพระอานนท์ทูลถามว่า บุคคลผู้สมานสงฆ์ซึ่งแตกกันแล้วให้สามัคคีกันจะประสบผลอะไรพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อานนท์บุคคลผู้สมานสงฆ์ซึ่งแตกกันแล้วให้สามัคคีกันนั้น จะประสบบุญอันประเสริฐ ท่านพระอานนท์ทูลถามว่า บุญอันประเสริฐคืออะไรพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า อานนท์บุคคลผู้สมานสงฆ์ซึ่งแตกกันแล้วให้สามัคคีกัน จะบันเทิงในสวรรค์ตลอดกัป ความพร้อมเพรียงแห่งสงฆ์เป็นเหตุให้เกิดสุข และบุคคลผู้อนุเคราะห์สงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันแล้วผู้ยินดีแล้วในความพร้อมเพรียงกันอยู่ในธรรมย่อมไม่พลาดจากธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ ย่อมบันเทิงในสวรรค์ตลอดกัปเพราะสมานสงฆ์ให้สามัคคีกัน ทุติยอานันทสูตรที่สิบจบ อุปาลิวรรคที่สี่จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง อุปาลิสูตร สอง ปาติโมกขัฏฐปนาสูตร สาม อุพพาหิกาสูตร สี่ อุปสัมปทาสูตร ห้า นิสยสูตร หก สามเณรสูตร เจ็ด สังฆเภทสูตร แปด สังฆสามัคคีสูตร เก้า ปฐมอานันทสูตร สิบ ทุติยอานันทสูตร